สวัสดีครับ ผมพาดลนะครับ เอส ซี ของ Isuzu MahanakornOMN นะครับ วันนี้จะขออนุญาตพาเพื่อนๆมาทำคลิปดีๆนะครับ คลิปวิธีการเป่ากรองอากาศนะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับลูกค้าหลายๆ คนที่ยังใช้รถ แต่ไม่รู้ว่าจะทำความสะอาดกรองอากาศยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพากันไปเลยนะครับเรียนเชิญครับ โอเค โอเค พาลูกค้ามาก่อน อันนี้จะเป็นกรองอากาศของ Isuzu นะครับ D-Max ตัว All New เลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ มันจะมีตัวคลิปล็อกตัวอยู่ที่ตัวกรองอากาศอยู่ ญาต อ่าอยู่สองมุมนะครับขออนุญาตวิธีการนะครับหนึ่งก็คือปลดเลยปลดปลดตัวล็อกนะ อ่านี่นะครับปลดตัวล็อกขึ้นนะครับ ปลดตัวล็อกขึ้นทั้งสองด้านนะครับ นะครับปลดตัวล็อกขึ้นเสร็จแล้วยกตัว ฝาครอบขึ้นมานะครับ อ่านี่นะครับ ดึงมานิดนึงนะครับ ดึงเข้าหาตัวนิดนึงนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสายนะครับ อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับ ลูกค้างัดตัวนี้ขึ้นมาได้เลย ตัวไส้กรองขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่า นำตัวไส้กรองเนี้ยนะครับ ไปเป่าลมนะครับ เป่าลมนะครับ วิธีการเป่าง่ายๆคือเป่าจากตัวตัวด้านบนนะครับ เป่าไปเพราะว่าลมลมจะเข้ามาจากด้านใต้นะครับ แล้วก็เป่าออกเป่าออกเป่าออกนะครับ วิธีการทำความสะอาดไส้กรองอากาศง่าย ๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อใดนะครับ สามารถ เจ้าของรถสามารถดูแลได้เลยนะครับ ไม่ว่าเป็นเป็นรถยี่ห้อจะเป็นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ ทุกตัวจะมีไส้กรองอากาศเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราก็ขออนุญาตฝากคลิปดีๆ นี้ไว้นะครับเผื่อโอกาสหน้าเราจะทำคลิปใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจ Isuzu MahanakornOMN ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ